สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มาเจอกับ สัตว์ในตำนานนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น แกะในตำนานนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นตรงนี้เลย จุดตรงนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยได้นะครับ ผมรอตรงนี้เป็นเวลานานมากนะครับ แล้วก็ มันก็เพิ่งขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง ฟังเสียงก่อนว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันร้องน่าจะอยู่ ข้างล่างนะครับ แต่ผมลงไปไม่ได้คือมันสูงมาก คน เดี๋ยวนะ กด M ไม่ได้อ้าวนี่เมื่อกี้มันขึ้นแถวๆนี้ ผมลงไปไง ตรงนี้ได้ไหม โอ้โห เกือบตายทุกคน ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้ไหม มันคือตัวไหนทุกคน อย่าบอกว่าหายไปแล้วนะ ตัวนี้เหรอ ผมว่าตัวนี้แน่ๆเลยทุกคน นี่นะครับ ใช่ครับ ตัวนี้จริงๆด้วย อันนี้นั่นเป็นสี ขาว ใช่ครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวนะ ผมต้องย่องไป เฮ้ย นะ ผมมีหรือยังตัวเนี้ยนะผม ต้องถ่ายรูปนะทุกคน เดี๋ยว อันนี้ตัวนั้นเป็นตัวที่4ละที่ผมจะเอาลง โอเค ไกลเกินครับ อ่ะ ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ เฮ้ย มันชน ผมเรียกม้าก่อน ตัวนี้ผมไม่มีนะครับทุกคน ตัวนี้ผมไม่มี ผมต้องล่าละ อุ๊ย มันชนครับ มันชน มันสู้ มันสู้ เอาหน่อยทุกคน ผมอยากได้ชุดนะ <coughs> เดี๋ยวดูกันว่าชุดนี้เป็นยังไง ไปนู่นละ โอเค แล้วผมก็รับ quest ของ อันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะผมฆ่าไป ไหนดูตัวหน่อย ดูตัวนี้ผมมีแล้วอ่ะ อันตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวนะ โหผมยิงหัวไปตั้งหลายเม็ดไม่ตายทุกคน ตัวนี้ผมมีแล้วเหรอ เดี๋ยวนะผมต้องขอแคปภาพแป๊บหนึ่งทุกคน ถลกหนังก่อน เอาไปขายกัดกัน ผมว่าตัวนี้น่าจะ ผมไม่มี พิกัดอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เป็น แกะนะครับ ไม่ใช่แพะ แกะในตำนานตรงมุมของ ตรงนี้เลย แถวๆ อะไรไม่รู้ ตรงนี้เลย บริเวณนี้นะครับ วนๆอยู่ภูเขาสูง เดี๋ยวมันก็จะเกิด แต่ว่ามันจะเกิดข้างล่างนะ ผมรอนานมากนะ ตอนนี้นะครับ โอเค แล้วผมก็ต้องรอ นานมากกว่าผมจะรับ quest นักอนุรักษ์สัตว์ได้ แล้วผมไปหากัดเลย ไปดูกันว่า ชุด ที่ผมได้เนี่ย มันจะเป็นหน้าตาไง มันจะเป็นเหมือน ชุดตัวสีขาวที่ผมได้ไหม แรมเหมือนกัน แต่ตัวนั้นจะเป็นตัวสีขาวนะทุกคน ไปครับ ไหนมาดูซิกัด
Well, you look pleased with yourself, and rightly so. Please, take a look. Oh, excellent quality. All right, let's have a look-see.
ไหน ไหนสิ ไหนสิ หนัง นี่ไง 13 ฮะ ได้13เองเหรอ ใช่เหรอกัส ทำไมได้น้อยจังอ่ะ เราซื้ออ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นชุดเดียวกัน โอ้โห ไม่ต่างกันเลยทุกคน แค่สีขาวกับสีดำ <laughs> แค่สีขาวกับสีดำนะทุกคน แต่ว่าสีดำมันดู โหดเหี้ยมดี สีขาวก็เท่นะ เท่ทั้งสองแบบมาทุกคน นี่ก็เท่นะ นี่สีขาวผมเจอบ่อย อันนี้ผมซื้อมาแล้ว บีเวอร์ จระเข้ โอเค หมู โห ในตำนาน หมูในตำนานนี่ก็เจอ บ่อย
You looking for something in particular?
หมีหัวแดง หมีขอบตาดำผมล่าบ่อยนะ 177ครับ ถือว่าชุดมันไม่ค่อยแพง โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปล่าสัตว์ตัวไหนนั้น เดี๋ยวผมจะลงคลิปนะ ตัวนี้น่าจะเป็นแรมตัวสีดำนะครับ แกะนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่แพะนะ แกะในตำนานแรมนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ